สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจก่อนเกมกันนะครับในคืนนี้นะฮะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับก่อนเกมของโอเลกุนาโซชานะครับมีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มันสายใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไอดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนาโซชานะครับที่ได้โดนยิงคำถามกันออกมานะครับถึงเกมนัดดังกล่าวนี้แหละนะฮะซึ่งโอเล่ก็ได้มีการระบุออกมานะครับว่าเราเนี่ยคือ Manchester United เราเนี่ยจะกลับมาได้อยู่เสมอนะครับเราเป็นสโมสรระดับหนึ่งของเมืองแมนเชสเตอร์และนั่นก็อาจจะทำให้หมายความว่าเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วยนะครับก็หมายความว่า Manchester United เนี่ยยังยิ่งใหญ่อยู่เสมอนั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่ามีโอกาสไหมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย จะแซงหน้าแมนยูไปนะครับ ซึ่งโอเล่ก็มองว่าไม่นะ ผมมองไม่เห็นเลยครับว่ามันจะมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น แต่คุณเนี่ยก็ต้องให้ความเคารพกับสิ่งที่พวกเขาทำได้ในช่วง10ปีที่ผ่านมา หรืออาจจะโดยเฉพาะในช่วง4หรือ5ปีหลังสุดนะครับ จากการที่พวกเขาเนี่ยทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมมากทั้งในอังกฤษแล้วก็บอลทั่วยุโรปนะครับก็นี่คือสิ่งที่โอเล่ มีการให้สัมภาษณ์มาก็มั่นใจนะครับว่า เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็ต้องเป็นแบบสีแดงอะนะฮะพูดกันง่ายๆนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยบทสัมภาษณ์ก็คือเรื่องของการที่ซิตี้จะแซงหน้าแมนยูเนี่ย ในมุมมองของโอเล่ก็เป็นไปไม่ได้นะครับนะ ส่วน เรื่องอื่นๆนะครับก็คือเรื่องของหลังเกมที่พ่ายแพ้ต่อ Liverpool เนี่ยนะครับ โอเลกุนนาโซชาให้สัมภาษณ์อย่างไรนะครับมีการ move on ได้หรือยังนะฮะ โอเล่เนี่ยก็บอกว่าแน่นอนครับว่าเรา move on จากเกมวันนั้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันอาจจะถูกจารึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยได้ผลการแข่งขันที่ดีในการออกไปเล่นนอกบ้านบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีความมั่นใจแล้วนะครับนะก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเรื่องของหลังจากที่แพ้ไปแล้วก็ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงแน่นอนนะครับว่าจะแกว่งไหมนะครับซึ่งภาพรวมโอเล่บอกว่า ก็ไม่ได้มีอาการแบบนั้นนะครับไม่ได้มีอาการแกว่งหรือท้อแท้นะครับทีมยังไปต่อได้อะไรประมาณนั้นมากกว่า ส่วนเรื่องของราฟาเอล วารานนะครับโอเล่กล่าวว่าด้วยเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยในเวลานี้คุณคาดได้ว่า ทางวารานเนี่ยอาจจะต้องพักราวๆ 4-5 สัปดาห์ได้จากการสแกนนะครับ มันก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายแน่นอนครับสำหรับพวกเรานะครับนะเพราะว่าราฟาเอล วารานเนี่ยเข้ามา มีอิทธิพลเกี่ยวกับแนวรับเยอะมากๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีวารานแล้วแต่เรามีอิริกบายี่ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมการรับมือเอาไว้หมดแล้วนะครับกับผู้เล่นที่ไม่พร้อมแล้วก็ผู้เล่นที่จะ ลงทดแทนนะครับ ส่วนเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดโอเล่ก็ได้มีการกล่าวชมเป็นประจำครับ ทั้งก่อนเกมแล้วก็หลังเกมนะครับโอเล่เนี่ยกล่าวว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่เคยมีชีวิตบนโลกใบนี้นะครับแถมมีอิทธิพลของเขา ทั้งในแล้วก็นอกสนามที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนี่คือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ทรงอิทธิพลจริงๆต่อทีมนะครับก็มีการกล่าวโดยเสมอแล้วก็ ในเกมที่ผ่านมาโรนัลโดก็ช่วยแมนยูไว้ที่ตีเสมออตาลันตาในเกมวันนี้ก็มารอดูนะครับว่าจะช่วยแมนยูได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของเจดอนซานโชนะครับ โอเล่เนี่ยก็ได้ออกมากระตุ้น แนวรุกรายนี้ซะหน่อยนะครับหลังจากที่ก็มีการพูดถึงเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของการปรับตัวนะครับ แล้วก็เริ่มมีการบ่นถึงเรื่องของ การทุ่มงบประมาณไปเยอะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็ยังไม่มากพอแล้วก็ โอเล่เองก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องของการไม่ใช้งานเจดอนซานโชเนี่ยนะฮะ โอเล่ก็ได้มีการกล่าวออกมานะครับว่าเขาเนี่ยต้องเดินหน้าต่อไปครับฝึกซ้อมอย่างหนักต่อไปแล้วก็ ทำได้ดีในยามลงสนามนะครับนั่นคือสิ่งที่กุนซือรายเนี่ยหรือว่าโอเล่เชื่อมั่นในเด็กคนนี้นะครับว่ายังทำได้ดีอยู่นะครับแล้วก็มีการกระตุ้นให้นักเตะเชื่อมั่นในตัวเองทำงานอย่างหนักต่อไปนะเดี๋ยวก็จะมี อะไรดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดนักเตะทำแบบนี้ได้นะครับ ส่วนเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะในส่วนของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะก็ได้ออกมาอธิบายกันหน่อยนะครับหลังจากที่ในช่วงซีซั่นนี้เจ้าตัวเนี่ยทำประตูได้น้อยนะครับได้น้อยกว่าซีซั่นก่อนหรือว่ามีผลงานภาพรวมที่ drop down ลงไปนะครับซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเขาเนี่ยก็เข้าใจแฟนบอลนะครับที่ผิดหวังที่ไม่สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นเหมือนกับซีซั่นก่อนได้นะครับ คือบรูโน่เนี่ยเขาก็กล่าวนะครับว่าที่เขายิงไม่ได้เนี่ยก็เขายิงไม่เข้าไงพูดกันง่ายๆนะครับแต่ว่าให้มองภาพรวมครับว่า2เกมนัดหลังเนี่ยเรามีการเปลี่ยนเรื่องของระบบการเล่นแล้วก็เขาเนี่ยต้องลงมาต่ำมากๆนะครับก็เราจะได้เห็นว่า มีระบบ 4-2-3-1 นะครับ 3-5-2 นะครับมันมีการเปลี่ยนไป มันอาจจะส่งผล ภาพรวมต่อผลงานส่วนตัวของบรูโน่ด้วยแต่บรูโน่ก็เขาบอกว่า เขาก็ไม่ได้มีปัญหาครับเขาเล่นได้หมดนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าเขาก็เล่นในแบบของตัวเองนั่นแหละไม่ว่าจะลงเล่นในตำแหน่งไหนก็ตามนะครับหรือว่าที่ไหนก็ตามนะฮะ แต่ว่าก็เข้าใจครับเจ้าตัวเองก็รู้สึกผิดหวังที่มีตัวเลขที่ลดน้อยลงไปเรื่องของการแอสซิสต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเอาแต่พูดว่าบรูโน่ยิงได้เยอะแต่ก็เป็นจุดโทษซะเยอะด้วยนะครับนะแต่พอมาตอนนี้บรูโน่เล่นดีนะครับแล้วก็แอสซิสต์ได้เยอะคนก็กลับไปพูดว่าบรูโน่ไม่ยิงเลยนะครับคือมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดีแหละนะฮะนั่นคือภาพรวมที่ทางบรูโน่อธิบายมาแล้วก็มีเสริมเล็กน้อยก็คือเจ้าตัวก็บอกว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของที่คู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเริ่มที่จะจับทางวิธีการเล่นของเขาได้แล้วนะครับนะมันก็เลยทำให้เขาเล่นยากมันก็เลยทำให้เขาออกบอลมีการแอสซิสต์มีการทำประตูที่น้อยลงไปนะฮะแต่ภาพรวมเจ้าตัวก็บอกว่าเขาจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาทำให้มันดียิ่งขึ้นหลังจากนี้นะครับส่วนเรื่องของเอดิสันคาวานี่นะครับเอดิสันคาวานี่เนี่ยมีรายงานจากนักข่าวชาวอุรุกวัยนะครับก็เป็นนักข่าวสายบ้านเกิดของเอดิสันคาวานี่นี่แหละนะฮะอย่างโรดริโกโรมาโน่นะครับนะ จำชื่อดีครับโรดริโกโรมาโน่นะโรดริโกนะครับไม่ใช่ฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับนะซึ่งมีการเปิดเผยว่าคาวานี่เนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สิ่งนี้จะเกิดขึ้นแบบ 100% ซึ่งนักเตะรายนี้มีอาการปวดตรงเอ็นอย่างรุนแรงนะครับมาแล้ว2วันแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกแบบนั้นมาในช่วงนาทีที่ 80 ของเกมระหว่างพบกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับในเกมพบกับอาตาลันตาในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่านักเตะต้องเข้ารับการพักรักษาตัวก่อนนะครับหรือว่าเป็นได้แค่ตัวสำรองนะครับในเกมดังกล่าวนะฮะเพราะฉะนั้นเกมพบกับซิตี้คืนเนี่ยไม่น่าจะได้ลงนะครับ ซึ่งทีเนี้ยมันก็ มีข้อมูลออกมาจาก MEN นะครับ MEN เป็นสื่อท้องถิ่นนะครับก็ได้มีการไปจับภาพนักเตะนะครับที่เตรียมที่จะทำศึก เท่าที่นักข่าวของ MEN เนี่ยเขาจับภาพได้ นักเตะรายดังกล่าวเนี่ยมีใครบ้างนะครับซึ่งต้องย้ำนะครับว่าสื่อนี้เป็นสื่อท้องถิ่นนะครับไม่ได้แบบเป็นสื่อของสโมสรโดยตรงนะครับแล้วก็ต้องวงเล็บว่าเท่าที่ช่างภาพของสื่อเนี่ยเขาจับภาพได้มีใครบ้าง ก็มีรายงานกันออกมาครับว่าทัพนักเตะดังกล่าวเนี่ยมีดาวิด เดกานะครับมีดีนสันมีทอมฮีตันมีอารอนวันบิซาก้ามีดิอาโกดัลโลมีแฮร์รี่แม็กไกวร์มีอิริกบายี่มีลุคชอมีเลกเตลิสนะฮะสกอตแม็กโทเมนีมีมาติดมีดอนเนฟฟันเดเบกมีเฟร็ดนะครับบรูโน่ฮวนมาตาลินกาเจดอนซานโชโรนัลโดมาซิยาวนะครับแล้วก็เมสันกรีนวูด สรุปแล้วก็ไม่เห็นรายชื่อของเอดิสันคาวานี่จริงๆนะครับ ส่วนในรายของแรดฟอร์ดก็ไม่มีนะครับแต่ ช่างภาพของสื่อเนี่ยบอกว่า แรดฟอร์ดอาจจะเดินทางมา หลังจากนี้ก็ได้หรือว่าเดินทางแยกก็ได้นะครับโดยไม่ได้แบบเดินทางมาพร้อมๆกันนะครับอาจจะติดภารกิจนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับคือต้องย้ำนะครับว่านักเตะบางคนสามารถเดินทางตามหลังมาได้นะครับขอแค่ยังไม่เริ่มทำการแข่งขันก็มันเดินทางมาได้อยู่แล้วนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดถึงกันก่อนเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับหลังเกมเจอกันนะครับ